อะไรติดคอกูนักหนาเนี่ยสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BIKII X2 นะครับผมเช่นเคยครับวันนี้อยู่กับเทพเจ้าคนสุดท้ายครับนั่นก็คือ PS บาวันแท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 น ก่อนที่เราจะเริ่มไปดูคลิปกันนะฮะก็เกริ่นก่อนแล้วกันนะว่าบาวันนี้เป็นแบบบุคคลผู้เล่นอีกคนหนึ่งที่อันตรายมากๆเพราะว่ารู้ป่ะเหลี่ยมจัดเหลี่ยมจัดๆเลยอะครับคนนี้บอกเลยไม่ธรรมดานะจะไม่เหมือนคนทั่วไปนะทุกคนนะคนนี้คือจะเหลี่ยมกว่าคนอื่นเป็นพิเศษคือจะมีความแบบความพิวก็สูงแหละความคมก็สูงแหละแต่จะเหลี่ยมประจำคนนี้เหลี่ยมตลอดเลยหมั่นไส้เป็นพิเศษก็เลยเก็บไว้คนสุดท้ายเอาไว้ให้หนักๆยับๆกันไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับบาวันนะครับผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมคลิปก่อนหน้านี้ที่ปั่นบาวงบาวันอะไรมันก็เป็นแบบจังหวะแบบเขาเรียกว่าหมั่นไส้กันส่วนตัวนะน้องๆก็อย่าด่าพี่เลเขาก็แบบรักกันเขาก็แค่ทำคลิปปั่นกันเฉยๆใคร FC บาวันนะครับผมก็พี่ก็ FC บาวันเหมือนกันเดี๋ยวเราจะไปดูคลิปกันเลยนะครับก่อนอื่นอย่าลืมกระทืบไลค์ให้กับช่อง PS บาวันด้วยนะครับบาวัน FF นะครับน้องๆทุกคนนะโอเคครับผมถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย Let's go เกียรติชุดแอสุดโอ้โหลากหัวระยะไกล เม็ดแรกเลย ลากโคตรดีทุกคน โอ้โห มาดิสองหัวมาดิ โอ้โหสามหัวหมดตี้มาดิ มันวางเป้านิ่งจริงว่ะ บาวัน jump shot no หนึ่ง no one no god Thailand พูดแค่นี้ ช็อตกระโดดโคตรเวอร์โคตรเวอร์สุดๆในประเทศไทยณตอนนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอะไรอ่ะโอ้ยอะไรอ่ะมีเอาเมาส์กดด้วย บอลบอกไม่ไหวเลยลากหัวเลยละกัน slow เฮ้ยเมื่อกี้แตกสองหัวรวดเหรอเดี๋ยว ใช่เหรอ เฮ้ย โอ้โห ใช่เหรอ เฮ้ยใช่ เชี่ยจดอย่างเวอร์อุ้ย นี่อ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยต่อยหัว อึ๊บอ๊บปั๊บปุ๊บนี่อ่ะนี่อ่ะทุกเม็ดทุกหน่วย โอ้ ไม่ตะโขบด้วยเมื่อกี้ อุ้ยอุ้ยพลาดหนึ่งได้ไง นี่ไงนี่ไง ไม่ต้องซูมด้วยไม่ต้องกลัวติดตัวล้มด้วย มือโคตรนิ่ง อย่าเออครับอย่าเออครับหัวแตกไปดิ ตัวท้าย เฮ้ยเขายิงไปกี่ตัวแล้วเมื่อกี้น่าจะตีคนละตีนะ เต็มบ้าน surprise motherfucker อุ้ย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  นี่ไง ฟันดาบให้ฟันคอให้ด้วย อุ้ยเลือดจะหมดแล้ว30อุ้ยจังหวะเข้าวง นี่ไงสับวิ่งสับวิ่งสองหัวเป็นไงพี่บอกแล้วใช่ไหมว่าหัวเดียวอย่าหาทำ เคยเห็นหัวเดียวไหมทุกคนถ้าหัวเดียวเลือดไม่แตกอ่ะ ไม่ work อย่าหาทำอุ้ยซ้ายขวา อู้
เฮ้ยทุกคนวันนี้พี่มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire มานำเสนอเว้ยก่อนอื่นเลยนะครับให้น้องๆดูเพชรของพี่นะครับตอนนี้มีเพียง2เพชรเท่านั้นนะทุกคนให้เราไปที่โปรไฟล์ของเราที่ด้านบนซ้ายนะครับหลังจากนั้นให้กด copy UID ไว้ครับ หลังจากที่เข้ามาหน้าเว็บ24 Store ครับก็กดเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยนะครับสามารถล็อกอินผ่าน Facebook ได้ง่ายๆเลยทุกคน หลังจากที่ล็อกอินเสร็จแล้วนะครับก็ให้มาที่หัวข้อเติมเงินครับแล้วแจ้งโอน True Wallet ได้เลยนะครับคลิกเข้าไปเลยหลังจากที่เข้ามาหน้าเติมเงินครับทุกคนจะเห็นเบอร์ wallet อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมก็สามารถโอนเงิน wallet เข้าไปที่เบอร์ตามตรงนี้ได้เลยครับหลังจากที่เราเติมเงินเสร็จนะครับเราจะได้เลขอ้างอิงแบบนี้นะฮะให้น้องๆทุกคนเอาเลขอ้างอิงครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยครับผมหลังจากเติมเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ให้กลับมาหน้าแรกเลยครับแล้วเลื่อนลงมาจะเห็นคำว่าสุ่มเพชร Free Fire ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับหลังจากนั้นก็ให้เอา UID ที่เรา copy นะครับวางลงในช่องใส่ UID ตรงนี้เลยแล้วกดเข้าสู่ระบบครับผม หลังจากเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะเราก็จะเห็นชื่อตัวละครของเราอยู่ตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นก็เริ่มทำการสุ่มได้เลยฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าดวงพี่จะดีขนาดไหนเว้ยทุกคนหลังจากที่เรากดเริ่มสุ่มนะฮะระบบก็จะทำการหมุนกงล้อไปอย่างนี้อย่างนี้แล้วไปถึงครับ 3,697 เพชรนะครับน้องๆเราก็กดโอเครับเพชรได้เลยนะทุกคนดวงคนมันจะดีนะฮะ เอาละกงล้อหมุนแล้วนะครับน้องๆทุกคนมาดูดิว่าพี่จะดวงไหมแล้ว 3,697 เพชรอีกแล้วปัมพามมันก็สุดยอดเหลือเกินเว็บนี้ ทุกคนว่าไงอะทุกคนว่าพี่จะได้อีกหรือเปล่าก็ดวงพี่มันมานะวันนี้พี่ดูทรงแล้วดวงพี่มันมาเฮ้ย 3,697 เพชรอีกแล้ว3ครั้งเฮ้ยถ้าใครยังไม่สุ่มรีบไปสุ่มเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเว็บมันกำลังบั๊กเว็บมันกำลังบั๊กแน่นอนรีบไปสุ่มกันเลยเร็วๆเลยทุกคนหลังจากที่เราสุ่มกงล้อเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าเกมกันดีกว่าครับว่าเพชรเข้า ID พี่หรือเปล่านะครับน้องๆทุกคนจาก2เพชรนะ1 2 3ปั๊บ 11,268 เพชรตบมือสิรออะไร สำหรับใครเนี่ยที่อยากดวงดีเหมือนพี่นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับ24 Store ไปลองเล่นกันได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นสุ่มของรางวัลบัตรเติมเกมเติมเกมออนไลน์อะไรทุกอย่างมีครบจบที่เดียวครับ24 Store ครับไปใช้บริการกันได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยดีกว่าไป
ทำไมช็อตมันเวอร์จังวะ มันเป็น2นัดไงมันเป็นแบบโดดสับยิงแบบ SVD แต่เป็นหัว2นัดรวดปึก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  M14 อ่ะ อุ้ยเจอ นี่ไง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 โอ้ยตัวสุดท้ายไม่ได้หรอ อดเวอร์เลย โอ้โหทุกคนเขาหาช็อตเป็นอาทิตย์เลยนะเขาไม่ได้อุ้ย แดงแล้วแดงอีกเหมือนยิง3หัวเอางี้ดีกว่า M500 บ้ามันเป็นคนยิง M500 ดีจริงๆตั้งเห็นตั้งแต่คลิปก่อนๆแล้วนะ ดูดิดูดิ หลังตัวหัวแตกหนึ่ง หัวแตกสองอุ้ยโดนนี่ไงหัวแตกสองไปดิ หัวแตกสาม ของจริง อีฉาอย่างงี้แม่งเล่นดีมากเลย เนี่ย jump shot no one no god Thailand motherfucker ช็อตโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ไง โอ้โหรู้จัก เชฟคินกระทะเหล็กว่ะทุกคนรู้จักเชฟคินกระทะเหล็กไหมเนี่ย ช็อตโดดยิงเขาเวอร์จริงทุกคนโอ้โหเรียบร้อย3หัวเลย เพลงนี้พี่ว่าเอาเรื่อง
No brain. Market decline. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side.
3 หัว ลาก M60 สวยๆ
You manipulator, playing games, your friends commentators, and
เฮ้ยกระทะ โอ้โห ลากไกลอย่างนั้นได้ไงวะอุ้ยแดงหมด
conversations,
2ตัวรวด
I'm hating thanks to all the rumors
โอ้โหมันลากติดแดงมั้ง
with you so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with
ลากนิ่งจริงว่ะ
better. I'm trying to
โอ้โหลากดีมากลากดีมาก เห็นช็อตที่โบเคนลากนะรู้สึกว่าบาวันจะลากขึ้นแดงติดแดงเยอะกว่าป่ะแบบ เหมือนเปิดเหลืองแล้วแดงเลยแต่อายุจะไม่เปิดเหลืองเลยอายุจะเปิดแดงเลย อุ้ยลากติดง่ายมากอ่ะ นี่ โอ้โหโอ้โห นี่ รอยืนด้วยนี่แน่แกล้งเหมือนแกล้งอ่ะนี่แน่ ดูดิทุกคนขนาดช็อตท้ายคลิปอ่ะเขายังเน้น 2-3 หัวขึ้นโอ้โหช็อตอย่างเวอร์ทั้งคลิปอ่ะ ช็อตมันเหลือหรือยังไงเนี่ย แต่ไอคินเป็นคนเหลี่ยมจัดแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากหรอก หยอกหยอกนะทุกคนนะใคร FC บาวันนี้อย่าเพิ่งด่าพี่นะ ไอหนุ่มเสื้อส้ม ประจำ PS มันใครได้ดู MV เบื้องหลังอ่ะของ PS อ่ะ Perfect Fam อ่ะใครได้ดูก็จะรู้ว่าบาวันมันดื้อ ไอคินมันเป็นเด็กดื้อ เด็กดื้อแล้วก็มันชอบขิงด้วยมันชอบขิงคนอื่นด้วย ขิงเก่งเก่งสุดแล้วกูว่านะ แต่ปากดีสุดเนี่ยโอ้โหมีอยู่สักประมาณ 3-4 คนนะ อินดาบซีเล็กนายนี่สายปากดีขอให้บอก
My life is lovely now, I'm focused on me.
เฮ้ย นี่แน่ไม่โดนทุกนี่หัวหลุดเป็นไง
It's on E, but see, I
เฮ้ยลากดีว่ะ
cause I just chose to believe.
เวลาพี่ลากต้องติดเหลืองสักประมาณ 3-4 ดอกกว่าจะขึ้นแดงอ่ะอันนี้ไม่เกิน 2
See you frowning, see you looking down Out, coming to me crying, saying you miss having me around.
เพลง มันว่ะ
Gave you chances and you blew it.
อุ้ย
You so easily influenced.
สวย
All the times you told me beat it, now you gotta face the music.
อ๋ออีนี่เป็นไรเน็ตหลุดเหรอไม่รู้จักใช้เน็ตดีแท็กเหรอเขาเป็นสปอนเซอร์โปรลีกนะเราต้องขายของหน่อยเอ้ย เลือดไม่มีแล้ว สวย นี่มันช็อตท้ายคลิปจริงปะเนี่ย อุ้ย อุ้ย อ้าวโดนข้างบน โอ้โห ลำโพงแตกลั่นเลย นอกจากลำโพงแตกหูกูแตกด้วย ขาล่มขาล่ม มันเป็นช็อต มันเป็นเหมือนเป็นช็อตเปิดหรือช็อตแบบไฮไลท์ของ PS ไปแล้วอะว่าแบบช็อตยิงจากล่มแล้วแดงหมดทุกเม็ดอะ ไปหาทำกันนะทุกคนนะ จะได้มีกำลังใจในการทำแล้วก็น้องๆคนไหนที่เอาเพลง Perfect Fam ไปตัดคลิปนะครับผมก็ เดี๋ยวพี่จะรอไปตามดูอาจจะทำคลิปนะครับ ไฮไลท์เพลง Perfect Fam แจกตังค์ด้วยดีไหม ใครทำคลิปไฮไลท์แล้วใช้เพลง Perfect Fam แล้วแบบ เข้าตาที่สุดเดี๋ยวพี่จะแบบให้คัดไปให้ RUOK ดูเลยสัก3คลิปให้บาวันโบเคนเลือกว่าคลิปไหนควรเป็นผู้ชนะ ให้ดูสักประมาณ30วิคลิปไหน work คลิปไหนเลิศดีงานดีแจกเลย เอาปะสัก500 บาทอะไรอย่างเงี้ยดีไหมทุกคนถ้าดีก็คอมเมนต์ว่าดีรักกัน ถ้าดีก็เอาเป็นว่าทำเลยเดี๋ยวพี่จะโพสต์หน้าเฟซละกันว่าแบบ ใครทำไฮไลท์เพลง Perfect Fam โพสต์หน้าเฟซพี่เดี๋ยวพี่จะคัด ถ่ายคลิปมันก็ไม่ต้องโหดก็ได้มั้ง นี่ไงหัวแตกเป้งนี่ไงหัวแตกมือโคตรดีเลย อย่าลืมกด subscribe ช่องบาวันด้วยนะครับทุกคนนะน้องเป็นอีกหนึ่งคนที่เล่นดีมากๆแล้วก็ฝีมือเด็ดดวงที่สุดระดับ top ต้นๆของ PS เลยนะครับสำหรับ3คนนี้มหาเทพเราได้รีวิวกันไปเราได้ react ไปกันหมดแล้วทั้ง3คนนี้นะครับสำหรับน้องๆที่อยากดูของต่างชาติคนไหนอีกลองคอมเมนต์ไว้ครับเดี๋ยวพี่จะลองไป search ดูแล้วพาเปิดโลกให้คนไทยเนี่ยได้เข้ามาดูหน่อยว่าต่างชาติเนี่ยคนไหนที่มันเก่งๆเจ๋งๆแล้วก็มันมีชื่อเสียงพี่เชื่อแหละว่าคนไทยหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักช่องต่างประเทศอย่างอาเบลาปโต โคโลเนล วินเซนโซ YFF หรือว่าจะเป็นอีกหลายๆช่องแล้วพี่เชื่อว่าน้องๆหลายคนที่ชอบดู reaction ดูอยู่ในช่องพี่ตอนนี้ช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันกดไลค์ครับว่าอยากให้ใครมาคอมเมนต์ใครมีกดไลค์มากที่สุดที่จะเอาช่องนั้นมา reaction ต่อช่วยกันสนับสนุนครับ Youtuber ของ PS หรือว่า Perfect Shot ครับน้องๆทุกคนกดติดตามกด Subscribe ทุกๆช่องด้วยนะครับ K2J C เล็ก กู OK RU OK บาวันโบเคนอินดับ BIKII X2 แสนดีบีม X2 โอ้เป็น10 10ช่องครับทุกคนไปเลือกกดติดตามกันได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่สนับสนุนพวกพี่นะครับขอบคุณมากๆจริงๆจากใจเลยครับขอบคุณแทนทุกๆคนที่อยู่ใน PS ด้วยรักน้องๆรักคนดูทุกคนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ